วันนี้ผมจะไม่เข้าป่าหนึ่งวันคั่วไข่ใส่ใบชะมวงเนี่ยครับคือเครื่องแกง มันอยู่ที่สูตรนะครับ บางคนเขาก็คั่วจนแตกแบบเยอะแยะตาแป๊ะเลยแต่ว่าบางคนเขาก็คั่วไม่เยอะเอาพอประมาณนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะก็ใบชะมวงเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Nachew Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา ทำกับข้าวครับ วันนี้ผมจะไม่เข้าป่าหนึ่งวัน วันนี้ผมจะไม่เด้า แต่ผมจะมาทำกับข้าวให้กินครับ วันนี้ผมจะทำ ง่ายๆเลยวันนี้ผมจะทำคั่วไข่ใบชะมวงครับ ไข่อะไรมาดูดีกว่าครับ มาดูวัตถุดิบดีกว่าครับ นี่ครับนี่คือวัตถุดิบนะครับ เวลาทำกับข้าวนะครับโต๊ะกับข้าวเราต้องให้รกอย่างเงี้ยครับ มันถึงจะดูขลังครับ ถ้าเกิดรกโต๊ะกับข้าวดูแบบเฮ้ยทำมันแบบสะอาดมันไม่ใช่ครับ มันต้องดูรกแบบเอ้ยมันจะหยิบอะไรดีวะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวผม จะได้เป็นการเสียแล้วพอดีว่าตอนนี้เป็นช่วงเดือนปซพอดีนะครับ ช่วงนี้ก็ ทำแก้บวชพอดีนะครับ ช่วงนี้ ที่เลือกทำเมนูนี้นะครับ เพราะว่ามีคนก็อยากกินครับคั่วไข่ใส่ใบชะมวงเนี่ยครับ กับข้าวมันก็ไม่ยากทำง่ายๆครับ ใช้เวลาไม่นานครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับเมื่อ ว่าใส่อะไรบ้างนี่อันแรกอันดับแรกก็คือใบชะมวงก่อนนะครับนี่ฮะ
อันนี้คือใบ
ใบชะมวงครับ
ชะมวง
คือเครื่องแกง
แกงอะไรคะ
เครื่อง แกงคั่วแกงผัดเป็ดครับ
จะหมดแล้ว
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ ไม่รู้จะโอเคหรือเปล่าครับวันนี้หมดแล้วเครื่องแกงมีอีกไหมแกงแกงคั่วเดี๋ยวไปดูดูไปดูก่อนครับเครื่องแกงคั่วเครื่องแกงผัดเป็ดมีอีกไหมนะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ เขาเรียกว่า น้ำมะพร้าวเนาะ
กะทิค่ะ
อ๋อกะทิ ไอ <laughs> เหี่ยว
โอ้ยนี่จะทำกับข้าวให้
ให้
บ้านแม่ยาย
ให้บ้านแม่ยายครับ วันนี้ ต้องทำตัวเป็นลูกเขยที่ดีครับ ถึงเราจะมีดีแค่นิดหน่อย แต่เราก็ต้องให้มีดีไว้บ้าง ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะจับไข่โชว์ครับ
อ๋อ
ตกทำไมครับตกใจเหรอครับ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงครับ ไข่ใหญ่ๆไข่ขาวปลีเลยครับ
ไข่อะไรคะ โอ้โห
เนี่ยผมจะจับไข่มาโชว์ครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่ไข่ผมนะครับ อย่าคิดเยอะครับอย่าคิดเยอะสองสี่หกแปดสิบสิบสองอันนี้ทั้งหมดสิบสองถ้าเกิดเป็นภาษากลางเขาเรียกว่าหนึ่งโหล
อืม
ถ้าภาษาใต้เขาเรียกว่าโหลหนึ่ง
เอ้าเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันเหรอ
ไม่รู้
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามา แกงกันดีกว่าเดี๋ยวเอาลืมให้ดูครับ มีไข่แล้วต้องมีอย่างนี้ครับผม
อะไรคะ
ไข่ต้องคู่กับ
กะปิ
เคยครับผม
อ๋อเคย
<laughs> เดี๋ยวเราเอาเคยใส่ในเครื่องแกงแล้วเราก็ขยี้ให้เข้ากันเนาะแล้วทีนี้เราก็เอาเคยใส่ในเครื่องแกงแล้วเราขยี้ให้เข้ากัน
<laughs> ทำไมต้องขยี้เคย
ก็มันเป็นแบบนี้ครับ
ทำไมต้องย้ำด้วยอะคะว่าขยี้ขยี้
ก็คือนี่ครับต้องขยี้ก่อนครับ เพราะว่ามันมันอยู่ไม่เหมือนกันครับ
อันนั้นคือ
มันเป็นเครื่องแกงเดี๋ยวนี้มันเป็นเครื่องแกงสำเร็จรูปครับ ตอนนี้เราก็ ตั้งอยู่บนไฟครับ เดี๋ยวเรารอให้มันเดือด พอมันเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็มนุษย์
อะ
คนฮะ
อ๋อมุก เนี่ยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเรารอให้มันเดือดก่อนนะครับเพราะว่าเราควรให้น้ำมันมันแตกฟองก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ว่ามันเดือดดีกว่าครับ เนาะแล้วเดี๋ยวตอนนี้ อ่าเครื่องแกงเนี่ยผมขยี้กับเคยไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็ใส่เครื่องแกงร้อยมันเดือดก่อนแล้วเราก็ใส่ครับ มันอยู่ที่สูตรนะครับบางคนเขาก็คั่วจนแตกแบบเยอะแยะตาแป๊ะเลยแต่ว่าบางคนเขาก็คั่วไม่เยอะเอาพอประมาณนะครับ อย่างของผมนี่ก็คิดว่าพอประมาณพอประมาณนี้ได้แล้วโอเคเดี๋ยวผมจะใส่เครื่องแกงไปแล้วครับ นะครับวิธีการตักเครื่องแกงอ่าไม่ต้องกลัวครับมันไม่ล้นครับไม่ต้องล้นครับ เพราะเรามี เรามีเครื่องแกงแล้วครับเดี๋ยว ที่บ้านนะครับสามารถดมกลิ่นหอมได้นะครับผมอยากจะให้ทุกคนได้กลิ่นเลยครับตอนนี้
หอมมาก
หอมมากครับ
เรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ เนี่ย อือหือ ว้าว หอมมาก
ต่อไปก็อ๋อลืม
แกงคั่วเนี่ยเราสามารถเอาขนมจีนเนี่ยมากินได้เลยนะคะ
อย่าลืมใส่นะครับนี่ฮะ เพิ่มความเปรี้ยวให้นิดนึงครับ เขาเรียกว่ามะขามแขกทีนี้เราก็เริ่มใส่แล้วนะครับ
อื้อหือ
ไข่เป็ดนะฮะ
มันจะกลมกล่อม
รสชาติมันจะ ถ้าเป็นไข่ไก่นั้น
อือหือหอมมากเลยอ่ะ
มันจะไม่ได้ ถ้าไข่ไก่อย่างเนื้อมันจะไม่แน่นครับไข่ไก่
หอมมาก
แล้วก็ตอนนี้เราก็จะใส่ ใบเออเรายังไม่ได้ปรุงนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรเราใส่ใบชะมวงไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยปรุง ไม่ต้องใส่เยอะก็ใบชะมวงเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินครับเราใส่แค่น้อยๆพอ
เราใส่อีกฟองหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับจะใส่เพิ่มใช่ไหม ผมก็จะเหลือขั้นตอนของการปรุงแล้วครับ ก็บอกว่าขออีกฟองนึงก็ จัดให้ไป เราก็จะปรุงแล้วครับผม
โอ้
ก็ ใส่ภูเขาทองนะครับ
มีอะไรเราก็ใส่ไปหมดนะครับ
ใช่ครับ
อืมบ้านเราไม่เน้นผงชูรสนะคะ
เราไม่เป็น
อันนั้นน้ำปลานะคะป๊าป๊า
ครับผมแล้วนี้ครับอะไรครับ
ครับผม
ก็คือเราไม่เน้นผงชูรสแล้วเราก็ไม่ใส่น้ำตาลด้วยครับเราทำกับข้าว ก็คือการันตีได้ครับว่าไม่มีความหวานแต่มันจะหวานจากไข่ครับ ไข่เนี่ยบางคนคิดว่าไข่ไม่น่าจะหวานแต่จริงๆแล้วไข่หวานครับ ขนาดบัวลอยยังไข่หวานเลยครับ <laughs> แต่เนี่ยมันเมื่อมีเกลือเกลือผสมเกลือเค็มกับเค็มมันก็เลยกลายเป็นหวานครับ เพราะว่าทฤษฎีนี้มันเป็นของอาปิกัสโซครับ โอ้ยังไม่สุกตรงนั้นยังไม่สุก เรารอไข่ฟองสุดท้ายที่ใส่เมื่อกี้สุกก็โอเคแล้วเป็นนาโนโอเคแล้วครับ และนี่ก็คือ ต้ม คั่วไข่
ไม่ ไม่ใช่คั่วอ๋อมีต้มด้วยเหรอ
ไม่ใช่คั่วไข่ครับแกงคั่วไข่ใส่ใบชะมวง โดยสูตรนาชิว สยิวกิ้วครับเฮ้ยนาชิว Channel ครับ เดี๋ยวเรามาลงถ้าให้ผมพูดเดี๋ยวว่าอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวผมเอาไปบ้านแม่ยายแล้วเดี๋ยวให้เขาดูดีกว่าว่าอร่อยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยวิว